สวัสดีครับพบกับเจ้ากอบเจ้ากอนส่งนี่จะเป็นชุด home ยอดฮิตนะครับผม sub 10 นิ้ว1562 ดอก แยกตู้นะครับเป็นแยกตู้แต่ว่าเรามาประกบกันเป็นแยก sub bass ไม่ใช่ห้องรวมเดียวกันนะแล้วก็กลาง 6.5 4 ดอกแหลมจาน 4 ดอก pre ไมค์พร้อมไมโครโฟนแล้วก็ switching ตัวนี้ในงาน power กระทิงดุ นะครับหรือPlatinum X คละกันไป ตัวเป็นตัวท็อปของร้านนะครับ ประมาณนั้นอันนี้จะเป็น test ไมค์เสียงไมค์ดังๆครับเดี๋ยวสักครู่นะ เสียงไมค์มันดังมาก ไมค์ไม่หวีดนะครับ มันจะหอนแต่เวลาเราเอาไปใกล้ๆอย่างนี้ปกติ เรา test ลอง สายไมค์ประมาณ2 เมตร แล้วก็ test เสียงกัน มันแยกเล่นนะครับแยกเล่นกลางแหลมเบส
ทานทำนอง แต่ตอนนี้สา
อันนี้กลางแหลม
ว หลงสาวจนลืมมีครอง
ต่อไป sub bass
ถูกเล็งจากสายแมวมอง สารพันเจ้าลืมมันสิ้น หากว่าลาทิ้งบ้านไป หากว่าลาทิ้งบ้านไปจ้าเมื่อใดสิได้คืนมา ผ่านพ้นหลายพรรษา หูบ่ว่า
ขาสั่น
ตกเป็นดินหู
เอาเข้าเด้อ
บ่ว่า
เปิดนานไม่ได้นะครับผมเราเขาว่าแล้วก็ลูกค้าอัดปกติแล้วก็มีชุดนี้จะมีไฟสี step ไฟสีนะอย่างนี้นะครับ มันปรับได้นะครับข้างหลังนี้กดเอานะครับมันจะมี3โหมด3โหมด8 step ถ้าแบบนี้ก็จะเป็น รัว ถ้ากดอีกทีนึง เป็นแยก แล้วก็กดอีก สักครู่นะเดี๋ยวกดเรื่อยๆมันจะมี step โชว์ของมันอย่างเดียว ข้างบน ข้างล่าง แล้วก็แยก แล้วก็รวม แล้วก็ step อย่างอื่นจะมีอะไรบ้าง มี ติด2บน2ล่างติดรวมก็ได้ ประมาณนี้ ให้กดเอานะครับ ประมาณนั้นครับ